อันนี้อยู่ตรงนี้โดน
<laughs>
ดูรองเท้าสิ
หมดแล้วนะครับเรียบร้อย
อ่าปกติรักษาด้วยโป๊ยข่วยแบบนี้ค่ะต้องใช้เวลารักษานานไหมคะ
ก็ประมาณ หมดนี่นะครับ
อ่าหมด
ก็
สมุนไพร
หมด
คือหมด
ที่เตรียมมาพอหมดปุ๊บ
หมด ก็โอเค
อืมประมาณหนึ่งขวด
นะครับ
ค่ะ
อันนี้อัน
เดี๋ยวเรามาดู
อันนี้อะไรคุณหมอ
ขูดพิษ
เขาอะไรเนี่ย
นะ นี่ฮะ ไหนจะจะเปียกก็ถอดออกแป๊บหนึ่ง
อ่า
นะ
ถอดเลยเหรอคุณหมอ
เอา
ถอดเลยนะเพราะว่ามันจะได้รักษาได้
ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ปิดปิดเอาไว้หน่อยปิดพุงปิดพุงไว้หน่อย
อ่าปิด
โอเค
อ่า
คือคนไข้เราไม่ได้ไม่ได้ซิกแพคมา
อ่าคุณผู้ชม อืม
เป็นธรรมชาตินะเนี่ยไม่ได้เตรียมมานะ
ค่ะ
เออ
ครับ
เอออะไรนะครับคุณสมชัยก็ไม่
รู้สึกรู้สึกเป็นไงบ้างครับเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
หนาวค่ะ
อ่า รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกเย็นครับ
เย็นๆเนาะแต่ว่าไม่ไม่หนาวเกินไปนะ
ไม่หนาวครับไม่หนาว
มัน มันเย็นเพราะอากาศแอร์เปล่าเออ
เมื่อกี้โดนไปโดนไปหลายหลายฟู่เลยมีฟู่ไหนร้อนบ้างไหมครับ
ร้อนครับร้อนอยู่ทุก
หมายหมายถึงว่าร้อนร้อนเกินไปร้อนจนแสบลวกอะไรแบบนี้มีบ้างไหมครับไม่มีเลย
ที่ อืมไม่มีครับมีครับ
นะฮะ
จะเป็นอุ่นๆพอดีครับ
อ่า
ค่ะนี่คุณหมออ้นกำลังใช้
ตอนนี้
ลงทาน้ำมันก่อนแล้วก็ขูด
น้ำมันอันนี้เหมือนกับที่ใช้โป๊ยข่วยเมื่อสักครู่นี้ไหมคะ
ใช่มี คนละคนละสูตร
คนละตัวกัน
คนละส่วนแล้วอันนี้คืออะไรมีเป็นไพลอะคะ
ครับที่จะมีเถาวัลย์เปียงเถาเอ็นอ่อนสะพานกลสิบกว่าชืนิดเลยนะครับเนี่ย
อ ม
อันนี้จะคล้ายๆกับอ่าปกติที่คุณหมอใช้ใช้
ค่ะ
ใช่ครับ
นวดอยู่แต่อันนี้จะมีลักษณะของการของการขูดพิษขูดพิษคือ
ค่ะ
เนี่ย
กัวซาใช่ไหมคุณหมอเหมือนกันไหม
เหมือนกันแต่
เหมือนกัน
ค่ะแล้ว
อันนี้
อันนี้เป็นอะไรคะ
เราจะมีการว่าคาถาร่วมด้วยว่าขอให้หายเร็วๆอะไรเนี่ยเขาจะมี
อืม ค่ะ
อืม
คาถาแล้วก็คือใช้วัตถุจาก ธรรมชาติ
อันนี้เป็นอะไรคะ
เขา ไว้บัฟฟาโล
เขาไว้
เขาควายเผือก
วัว
บัฟฟาโลเขาควายขาว
วัวควายขาว
ควายเผือก
ควายเผือกสิ
เออเราก็แปลกันได้ตรงมาก
<laughs> ตรงตัว
เขาควายเผือก
คุณบีมนะฮะจะทำไมนำพาไปอย่างนั้นล่ะครับ
ดูภาษาอังกฤษเข้มแข็งขึ้นมานะ
เออถูก
เออ
เข้มแข็งนะครับ
ต้องค่ะ
อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าด้วยด้วยความที่
แต่นี่ไม่ใช่บัฟฟาโลนะนี่คนไข้
อ่ะ
คุณหมอเดี๋ยวคุณสมชัยก็
เอาว่าไง
เคือง
คือ เขามาประจำแล้วจนซีแล้ว
ต้อง
อ่า
ค่ะต้องบอกคุณผู้ชมว่าถึงแม้ว่าคุณหมออ้นจะชอบเล่นมุกบางทีอาจจะดูแบบ
อ่าอ่า อืมตลกบ้างไม่ตลกบ้าง
เออ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเก่งนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมแต่ละ
เนี่ยฮะมันจะ
จะ
เออ
มี
มารักษาด้วยได้ไหมได้นะคะเก่งมาก
มันจะมีแดงๆขึ้นมาเรื่อย
ค่ะแดงๆขึ้นมานี่คือเป็นยังไงคะเลือดลมมันไหลเวียนเหรอคะ
นี่
ๆครับถ้า
อืม
ถ้าดำเนี่ยมันก็จะมีพิษอย่างนี้แสดงว่า
อุ้ย เมื่อกี้มันเหมือนมันดูดขึ้นมานิดนึงด้วยอะค่ะ
ใช่ครับ
มันจุบๆขึ้นมาคุณหมอ
อืม ค่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าอ่าใน
แล้วจะ หายไข้นี่กำลังเป็นไข้หวัด
อ๋อ
ครับ
ช่วยให้หายไข้ด้วยเหรอคะ
เริ่มเริ่มอากาศเย็น ขูดพิษเนี่ยทำให้ไข้ออก
อืมนอกจากเรื่องของการแก้ไข้แล้วสามารถขูดพิษอะไรออกมาได้อีกไหม
อืม
ก็สารพัดพิษนะครับ
สารพัดพิษเลย
ครับ ที่เขานิยมกันตอนนี้นะครับที่ไป ดีท็อกไปอะไรแล้วก็จะมีการ
ค่ะ
อืม
ขูดพิษเพราะมันใครก็
คือจริงๆ
อ๋อ
ทำได้
การทำโป๊ยข่วยการทำโกซาแบบนี้ขูดพิษแบบนี้ก็คือลักษณะที่ช่วยให้เป็นการดูดพิษออกจากร่างกายเหมือนกัน
เราหา
ขับถ่ายพิษ
หาช้อนที่บ้านก็ได้นะครับแล้วก็ขูดเบาๆ
อืม
อืมแต่จริงๆมาหาคุณหมอน่าจะดีกว่าเพราะว่า
ไม่ก็ผู้ชมทางบ้านดูแล้วช่วงนี้อากาศเย็นทำได้
ค่ะ
อ๋อ
ขูดเบาๆช้อนไม้หรือว่าช้อนช้อนที่ไม่คม
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ขูด
สแตนเลส
คมที่ไม่คมนะแล้วก็ขูดขูด
อืม
อืม
แล้วก็ทาน้ำมัน น้ำมันสมุนไพรหรือว่ายาหม่องก็ได้
ค่ะ
อ่าให้มันมี
แล้วก็ขูดช่วงบ่าจะ
คือพวกสมุนไพรที่ที่ขายตามร้านขายยาที่มันช่วยเรื่องปวดเมื่อยช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้ว
ใช่ครับ
อืม
ก็มาขูดเอาตรงนี้ก็จะช่วยได้
จะทำให้หายไข้ตอนนี้เป็นกัน
แล้ววิธี
อืม
เยอะ
วิธีการขูดคือเราก็ขูดไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ ไม่มีหลักต้องไปในตามเส้นอะไรหรือเปล่า
ก็ เป็นคำถามที่ดีนะครับเราก็โค้งมาอย่างนี้
ค่ะ โค้งจากแนวลำคอแล้ว
โค้งจากแนวลำ
ใช่
ก็โค้งมาที่บ่านะคะ
คอ
คือ
คล้ายๆกับวาดเป็นหนวดแมวอะเนาะคุณหมอเนาะ
ใช่ครับโค้งลงโค้งลงแล้วมันจะแดงแล้วก็ไล่มาตรงช่วงนี้
อืม ไล่มาเรื่อย
อืม
นะครับเรามาช่วงนี้พอช่วงที่เขามีอาการก็คือ
ๆค่ะ
คือเขาปวดบริเวณบ่า
บ่า
เราก็อยู่ตรงครึ่งบนของร่างกายครึ่งตัวด้านบน
ใช่ครับ
อืม
ไป นะฮะก็ถามปกติแล้วการรักษาแบบนี้ใช้เวลานานสัก กี่
ก็ตรง
นาทีเอ่ย
ทั่วทั่วหลังเนี่ยประมาณสักห้านาทีก็พอจน
ห้านาทีก็ได้แล้วเหรอคุณหมอ
คือมันขึ้นขึ้นแดงๆเขาเรียกว่าขึ้นซา
ครับ
ค่ะ
ขึ้นนิดหน่อยพอ
อืม
ถ้าเยอะแล้วมันจะ ช้ำ
อ๋อคือ
อืม
มันจะหลายวันถ้า
ต้องพอดีพอดี
ถ้าค่อยๆเนี่ยถ้าขึ้นเขาเรียกว่าขึ้นซา
ครับ
กำลัง ชมพูเรื่อย
ค่ะ
อืม
ๆเดี๋ยวสองสามชั่วโมงมันหายไปเลย
ครับ
แล้วก็ไข้หวัดก็ลดลง
อืม ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่เขามีอาการเยอะๆแบบมันจะขึ้นเป็นสี
อืม
มัน
อะไรคะ
มันก็ สีแดงแต่แดงจัดกว่านี้ถ้ามีไข้มันจะแดงมากเลยแดงแป๊ด
อืม ค่ะ
อ
เราก็เลิกื
ม
พอเสร็จแล้วเดี๋ยวไข้ก็หายดื่มน้ำอุ่นนะครับแล้วก็
อืม
ครับ
จะหาย
เพราะว่ามันเป็นการขูดพิษก็คืออะไรที่มันเป็นพิษ
พิษไข้พิษ
ไข้อะไรออก
อืม
ความร้อนออกมา
ไปอืม
มันก็จะช่วยได้นะครับก็ย้ำคุณผู้ชมนะครับว่าใครอยากรักษากับคุณหมออ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นการรักษาแบบโป๊ยข่วยขูดพิษหรือว่าเป็นการตอก
ค่ะ
เดี๋ยวเราหัน
เส้นขูดเส้น
ค่ะ
นั่งตรงนี้
นะครับสลักเส้นนะฮะสามารถ
อืม
ติดต่อคุณหมอได้ที่ Facebook ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอในขณะนี้
อ่ะก้มนิดนึงนะครับก้มนิดหน่อย
ค่ะ
รวมถึง ใครบอกว่าไม่อยากไปคลินิกเลยก็โทรมาขอที่อยู่จากทีมงานได้นะฮะโทรเบอร์โทรเนี่ยเดี๋ยวขึ้นให้แล้วก็ทีมงานยินดีให้ที่
ค่ะ
นี่หลังเกิดอะไรขึ้นครับ
อยู่คุณหมออย่างแน่นอน
ค่ะ
คุณสมชัยหลังนี่เป็นโดนอะไร
อ่าหลังเป็นยังไงเอ่ยตอนนี้
อ๋อหลังตอนนี้เป็น
ไอ้ตรงนี้
อุบัติเหตุครับผม
ตรงนี้
อุบัติเหตุ
ครับรถครับ
อ๋อ
ชีวิตเขาน่าสงสารตอนหนุ่มๆ
เป็น เคยเคยตก
ตกจาก ตกจากไหน
ตกจาก เออเออนั่งร้านครับ
โอ้
อ๋อ
ครับ
สมัยก่อน
แล้วก็ต้องเย็บต้องอะไรแบบนี้ต้อง
ก่อน
ครับผม
เลื่อนกระดูกอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
อืม
ก่อนที่จะร่ำรวยก็ลำบากมาก่อน
อืม นะ
อืม
นะฮะแล้วก็รับเหมาตอนนั้นเป็นอะไรนะก่อสร้างแล้วก็ตกลงมา
คะแล้วอย่างนี้คือมัน ค่ะแล้วมันยังมีอาการอะไรอยู่ไหมคะ
อืม
มันแบบยัง
ปัจจุบันนี้
มัน
เจ็บมากไหม หรือว่า
ก็ มีอาการอยู่บ้างครับ
ปวด ค่ะอืม
บ้างแต่เวลานวดกับคุณหมอเนี่ยมะ จะไม่ได้มีอาการเจ็บใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
เราก็แถมให้นะเห็นไหม
แถมให้นะคะอันนี้
แถมให้
เห็นหลังนี่เห็นไหมก้มนิดนึงก้มนิดนึง
เพราะว่าเห็นว่ามีปัญหาอยู่
นะ
อ่า
ค่ะ
อืม
อืม
อันนี้มันเป็นธรรมดาหรือเปล่าคุณหมอหรือเป็นเพราะเขาเป็น
ก็เยอะ เขาใส่เหล็กลงไปตรงนี้
ตรงช่วงนี้มันจะโค้ง
อืมเพราะมันบุ๋ม
ตรงนี้
ไป
เข้าไปเนาะ
มีเหล็กมีเหล็ก
อันนี้เป็นเป็นเพราะ
เห็นได้ชัด
อ่ะก้มก้มนิดนึง
อุบัติเหตุใช่ไหมฮะ
เลยอะค่ะ
โอ้เราขึ้นกล้องมาไม่ต้องห่วงนะ
อืม
ค่ะ
ก้มนิดนึง เนี่ย
อืม แผลใหญ่นะเนี่ย
อื ม
ครับถ้าเรามาเขาปวดหลัง
ตกนั่งร้านเหรอ
อืม
ปวดหลังนี่ใครก็นวดอันตรายก็มาที่นี่เราก็ขูดพิษแล้วก็
ค่ะ อันนี้เนี่ยไม่
อืม
หายปวดหลัง
สามารถที่จะนวดเองได้นะคะ เพราะว่าบริเวณหลังหรือว่ากระดูกสันหลังพวกแบบ
เนี่ย มันมีเหล็กแผ่นเหล็ก
ก้นกบแบบนี้มันน่ากลัวใช่ไหมคะคุณหมอ ไม่
ใช่
อืม
ควรจะทำเอง
ต้องขอบคุณ คุณสมชัยมากที่เป็นวิทยาทาน
ใช่มาเป็นวิทยาทานให้
ค่ะ
ให้คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยเห็นและได้มา
มา
อืม
รักษา
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ผม
ถือว่าได้ได้บุญต้อนรับตรุษจีน
ใครสน ค่ะใครสนใจอยากที่
อืม
แต่
จะไปรักษากับคุณหมออ้นนะคะ
แต่เอียให้หมอก็ได้นะ
<laughs> เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่
เป็น
Facebook ของคุณหมออ้นค่ะ หรือว่าจะโทรศัพท์มาที่รายการของเรา
ครับ
แล้วก็ขอเบอร์คุณหมออ้นจากทีมงานได้เลยนะคะ ไปรักษากันได้
ครับ
ราคาต้องบอกเลยว่าถูกมากๆจริงๆ
สามร้อยห้าสิบ
ใช่ไหมคะ ต่อ
ครับ
แต่
ครั้ง
แต่โป๊ยโป๊ยข่วยนี่เรา
ถ้าเกิด บอยคุย
เป็นวิทยาทานที่บอกว่าแค่
เป็นค่าค่าครู
เป็น
ค่าครูเท่านั้น
เฉย
หน้าครู
ค่า
เองค่า
เฉย
เตาแก๊สเฉย
แก๊ส
ๆก็เนี่ย
เพราะว่าเรารับสัจจะมาห้าสิบเก้าบาท
เท่าไหร่นะคะห้า ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
เพราะว่ารับสัจจะมาจากหลวงพ่อ
ค่ะ
อืม
ท่านบอกตัวนี้ห้ามเรียกเงิน
อืม
อืม
ห้ามเรียกเงิน
ถ้าไปแสดงว่าใครที่อ่าอาจจะมีอาการเจ็บปวด
เกี่ยวกับรูมาตอย
ส่วนไหนของร่างกายแล้วอยากจะรักษา
เกา อัมพฤกษ์อัมพาต
คือจริงๆอันนี้มันไม่ใช่เรื่องของธุรกิจละเป็นเรื่องของการช่วยเหลือคนที่คุณ
ครับ
ค่ะ
หมอเนี่ยเหมือนคือปกติค่ารักษาปกติก็คิดถูกแล้วนะแต่
ครับผม
อืม
อันเนี้ยเหมือนทำขึ้นมาเพื่อช่วยเลยค่าน้ำร้อนน้ำชาห้าสิบเก้าบาทคือมันเป็นค่าอุปกรณ์ที่มันจะต้องมีเกิดขึ้นเท่านั้นเอง
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับยังไงก็ฝากกันไว้กับคุณผู้ชมนะที่สนใจการรักษาแบบนี้นะฮะตรงนี้คุณหมอน่าสนับสนุนนะเพราะว่าจริงๆคุณหมอเองก็ก็ทำด้วยใจนะฮะแล้วเราเชื่อว่าการทำด้วยใจแล้วใช้หลักการแพทย์จริงๆเนี่ยมันถือว่าหายาก
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็ติดต่อไปได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ใกล้เหลือเกินแล้วคุณหมอต้องบอกก่อนเวลาใกล้หมดแล้วต้องย้ำคุณหมอนี่คุณหมอกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยเริ่มเริ่มมาด้านน่องด้านหน้าแล้ว
ไกล เรา ทำให้เขาเริ่มมีไข้ไงให้พิษมันกระจายไปทั่ว
อืม
พอพิษมันกระจายไปทั่วเดี๋ยวก็หายไข้
อืม
อ๋อ
นี่
อืม
มีไข้ก็มานะ
ค่ะ
สามีไข้ก็มา
อืม ครับ
คือใช้คำว่าพิษกระจายไปทั่วตอนแรกตกใจว่าพิษ
เออ
ให้
กระจายไปทั่วมันจะยิ่งไปหรือ
ไม่นั้นมันอั้น
เอ๊ะ
เปล่า
ไม่นั้นมันอั้นอยู่กับที่ไง
อ๋อ ให้มันเหมือนระบาย
อ๋อ
ระบาย
ค่ะ นะคะ
แล้วก็ นะ
ถามคุณชัยดีกว่าการขูดพิษแบบนี้คือมันจะมีความรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
ครับ
เจ็บไหมหรือไง
รู้สึกไม่เจ็บครับ
ค่ะ
ไม่เจ็บ
รู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วก็
ผ่อนคลาย
จะหายเมื่อยครับ
แตกต่างไหมครับกับการนวด
อืม
ตอกเส้นขูดเส้นที่คุณหมอเคยเคยทำมาก่อนหน้านี้
ก็จะแตกต่างอยู่ครับ
อืมชอบแบบไหนแตกต่างกันยังไง
แตกต่างก็ว่าการตอกเส้นจะ ไปตรงที่จุดแต่นี่เป็นการขูดแต่นี่เป็นการแบบ
อืม
ก็อีกแบบหนึ่ง
ที่แบบหนึ่งคนละ
เออแต่อัน
อืม
แต่ความ
นี้กำลังกด อันนี้ใช้อีกด้านหนึ่ง
อืม
อ่าพอเราคลายแล้วเราก็มา
อ่ะ
ค่ะ
เน้นเส้น
ลองมาเน้นใช่ไหม
เน้นเส้น
ให้หายเลยแหมมาทั้งทีแล้ว
ค่ะ
อ่า
ก็คือเรียกได้ว่ามาทั้งที่เอาให้ครบเลย
ตรงนี้จะไม่ค่อยกล้าชวนคุณชัยคุยละ
เอา
ค่ะ
คุยได้ครับคุยได้
เพราะว่า อาจจะคุณชัยเริ่มมี
คุณชัยเขามีความอด
คิ้วกระตุกยกนิดนึงอะไรเงี้ยเอ๊ะ
เราถ้า ถ้าเราปวด
คุณชัยคิดอะไรกับเราหรือเปล่ามาเยอะยักคิ้วให้เราด้วย
ถ้าเรา ถ้าเราปวดก็ร้องได้นะอย่าไป บอกหมอนะหมอไม่เห็นหน้านะว่าเป็นยังไง
อืม
ค่ะ
หมออยู่ด้านหลัง
เจ็บไหมฮะ
เจ็บก็บอกนะคะถ้าเจ็บ
สรุปเมื่อกี้ยักคิ้วให้ผมทำไมครับ
ยังไม่ไม่เจ็บครับ
อ๋อยังไม่เจ็บนะฮะ
ยังไม่เก็บนะคะ
อืม
ถ้าเจ็บจะบอกครับ
ถ้าเจ็บเดี๋ยวบอกอ่าเจ็บบอกนะฮะเจ็บอย่าต่อยคุณหมอนะ
อ่าเดี๋ยว ค่ะ
โอ้
ไม่หรอกนี่เขา
เออ
ศรัทธาหมอมาก
ค่ะ
นี่มาบ่อยใช่ไหม
อืม
อืม
ให้ลง มาคลินิกแล้วก็บอกเฮง
อืม
ค้าขายดีขึ้น
อืม
เนาะ
อ่ะ
ค่ะ
เพราะเราบูมีบูชาพ่อแก่ด้วย
ไม่เจ็บเลย แต่แต่รู้สึกว่ามันลงลึกอยู่
ครับผม
อืม
อืมนะคะอ่ะ นี่ใช้ได้ทุกด้านเลยนะเนี่ยอืมด้านข้าง
โอเค ใช้ทุกด้านเลยครับเนี่ย
อืม
ก็เอามาขูดๆแบบนี้ได้
อันนี้ก็ให้คุณผู้ชมเห็น
นะคะ
อันนี้คน
คร่าว
ลูกศิษย์เอามาให้เพราะว่าเราไม่นิยมฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะ
อืม
ๆ
ครับ
ค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วก็ผมก็ต้องทำบุญไปให้ด้วย
อืมอาจจะมาจากเจ้าตัวที่เสียไปแล้วหรืออะไรแบบนี้แล้ว
อืมให้ได้ไปไปผุด
มีเขาสวยงามอยู่
ค่ะ
ไปเกิด
อืม
อืม
นะคะ
อ่าเป็นไงบ้าง
เอาล่ะเรียบร้อยแล้ว
หมดเวลา
สวมเสื้อนะสวมเสื้อสวมเสื้อ
นะครับก็ต้องถามกันเลยว่าเมื่อสักครู่นี้จริงๆคุณชัยก็บอกไปหมดแล้วล่ะว่า
ค่ะ ค่ะบอกละอืม
เอ่อเจ็บไหมไม่เจ็บไอตอนร้อนๆที่หลายๆคนสงสัยกันอยู่ว่ามันจะร้อนโอ้โหอยู่ๆเอาอะไรฟู่ฟู่ฟู่มามันร้อนไหมคุณชัยก็ตอบไปแล้วไม่ร้อนแต่ว่าในส่วนที่คุณชัยยังไม่ตอบคือตอนแรกมีการปวดบ่า
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ ขูดเส้นขูดพิษแล้วเอ่อโป๊ยข่วยแล้ว
ค่ะ
รู้
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกลอง
อืม
เออ
ลองขยับยืนลองยืนดูยืน
ลองขยับขยื่งขยับยกมือเย่ชูมือขวา
ยืนยืนยืน
โอเคไหมคะดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้น
นะคะ
ครับ
ตอนแรกจะรู้สึกติดๆอยู่
ถ้ามันจะ
ตอนนี้รู้สึก
รู้สึกว่ามันเบากว่าเขา
อืม
อ่าเบาก็
ไม่ค่อยหนักไม่ค่อยหนักไหล่เท่าไหร่
อ่า
สีสีหน้าเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
อ่า
แต่แบบตอนก่อนมานะครับเนี่ย
ครับผมนะฮะก็เรียกได้ว่าสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ที่บ้านบางทีลังเลไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเอาน้ำมาพรมพรมลาดลาดๆเอ๊ะฉันจะหายไหมยืนยันหน่อยครับว่าว่ามันช่วยได้ยังไงจริงๆบ้าง
อืม เรื่องช่วยได้จริงครับเพราะว่าการนวดอันเนี้ยมันจะช่วยให้ หายปวดเมื่อยแล้วก็สบายตัว แล้วก็ใช้เวลาไม่นานครับ
อืมนะครับก็มันก็ให้คุณชัยบอกเรียบร้อยผู้เขาเรียกผู้มีประสบการณ์ตรง
ค่ะ อ่าเอาเป็นว่าใครอยากจะมีประสบการณ์หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของความปวดบ่าปวดไหล่หรือปวดทั้งตัวนะคะ
นะฮะ
คุณหมออ้นช่วยคุณได้นะคะยังไงเนี่ยสามารถที่จะไปรักษากับคุณหมออ้นได้เลยนะคะ
<laughs> ครับ
ตามที่ขึ้นอยู่นี้เลย Facebook ติดต่อได้หรือว่าจะโทรศัพท์มาขอเบอร์ก็ได้เช่นกันนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณหมออ้นนะคะ แล้วก็คุณชัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะเอาละค่ะ
อ่า
ช่วงหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาประดิษฐ์กันอีกแล้ว แต่ว่าจะเป็นอะไรวันนี้เนี่ยเต็มที่เลย
อืม
เพราะจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้เขาบอก
อืม อืม
ต้องมาคอยดูกันนะคะ ช่วงหน้าค่ะ